ถามว่า มาณพชื่อสุสีมะมาในที่นี้ ท่านทั้งหลายทราบข่าวคราวของเขาบ้างหรือหนอ มหาชนตอบว่า เออ พราหมณ์ เรารู้ สุสีมะมาณพนั้น สาธยายไตรเพทในสำนักของพราหมณ์ชื่อโน้น บวชแล้ว ทำให้แจ้ง ซึ่งปัจเจกโพธิปัญญาปรินิพพานแล้ว สถูปของท่าน อันเราทั้งหลายให้ตั้งเฉพาะแล้ว สังฆพราหมณ์ประหารพื้นดินด้วยมือ ร้องไห้คร่ำครวญ แล้วไปยังลานพระเจดีย์ ถอนหญ้าขึ้น แล้วเอาผ้าห่มนำทรายมาเกลี่ยลงที่ลานพระเจดีย์ ประพรมด้วยน้ำในหลักจันทร์ ทำบูชาด้วยดอกไม้ป่า ยกธงแผ่นผ้าด้วยผ้าสาฎก ผูกฉัตรของตนในเบื้องบนแห่งพระสถูป แล้วก็หลีกไป พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาเล่าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายในกาลนั้นเราได้เป็นสังฆพราหมณ์ เราได้ถอนถอนหญ้าในลานพระเจดีย์ของพระปัจเจกพุทธะชื่อสุสีมะ ด้วยผลแห่งกรรมของเรานั้น ชนทั้งหลายจึงทำหนทางแปดโยชน์ให้ปราศจากตอและหนาม ทำให้สะอาดมีพื้นสม่ำเสมอ เราได้เกลี่ยทรายลงในลานพระเจดีย์นั้น ด้วยผลแห่งกรรมของเรานั้น ชนทั้งหลายจึงเกลี่ยทรายลงในหนทางแปดโยชน์ เราทำการบูชาด้วยดอกไม้ป่าที่พระสถูปนั้น ด้วยผลแห่งกรรมของเรานั้น ชนทั้งหลายจึงโปรยดอกไม้สีต่างๆลงในหนทางแปดโยชน์ น้ำในคงคาในที่ประมาณโยชน์หนึ่งจึงดาดาษไปด้วยดอกกระทุงห้าสี เราได้ประพรมพื้นที่ในลานพระเจดีย์นั้น ด้วยน้ำในหลักจันทร์ ด้วยผลแห่งกรรมของเรานั้น ฝนโบกขรพรรษจึงตกลงในเมืองไผ่สาลี เราได้ยกธงแผ่นผ้าขึ้นและผูกฉัตรไว้บนพระเจดีย์นั้น ด้วยผลแห่งกรรมของเรานั้น ท่องจักรวาลทั้งสิ้น จึงเป็นราวกับว่า มีมหรสพเป็นอันเดียวกัน ด้วยธงชัย ธงแผ่นผ้า และฉัตรซ้อนๆกัน เป็นต้น ตลอดถึงอากนิฏฐภพ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุดังนี้แล บูชาสักการะนั้นเกิดขึ้นแก่เราด้วยพุทธานุภาพก็หาไม่ เกิดขึ้นโดยอานุภาพแห่งนาคเทวดาและพราหมณ์ ก็หาไม่ แต่ว่าเกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งการบริจาคมีประมาณน้อยในอดีตกาล ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า มัตตาสุขปริจจาคา ปัสเสเจวิปุลังสุขัง จะเชมัตตาสุขังธีโร สัมปัสสังวิปุลังสุขัง
ไม่เอา
แปลว่า
กลัว ไม่เบียร์เขียนมาไป
ถ้าบุคคล พึงเห็นสุขอันไพบูลย์เพราะสละสุขพอประมาณเสีย
กลัวเบียร์ อย่านะ
ผู้มีปัญญา
ไปยัง
เมื่อเห็นสุขสุขอันไพบูลย์ก็พึงสละสุขพอประมาณเสีย
เฮ้ยไปยัง
จึงได้พบสุขอันไพบูลย์ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า มัตตาสุข
อย่าให้มันมานะเบียร์
ปริจจาคา
พี่กลัว
ความว่า เพราะสละสุขเล็กน้อยพอประมาณ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า
เบียร์ไปไหนแล้ว
มัตตาสุขัง สุขอันโอฬารได้แต่สุขคือพระนิพพาน
ไปยังเบียร์
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สุขอันไพบูลย์ความว่า
เฮ้ยเบียร์เฮ้ย
ถ้าบุคคลพึงเห็นสุขอันไพบูลย์นั้น ท่านกล่าวคำอธิบายไว้อย่างนี้ว่า ก็ชื่อว่าสุขพอประมาณย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ให้จัดแจงกาบโภชนะกาบหนึ่งแล้วบริโภคอยู่
กลัว
ส่วนชื่อว่านิพพานสุข อันไพบูลย์คืออันโอฬาร ย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้สละสุขพอประมาณนั้นเสียแล้ว เพราะเหตุนั้นถ้าบุคคลเห็นสุขอันไพบูลย์เพราะสละสุขพอประมาณนั้นเสีย
กลัวเลยอะ
เพราะสละสุขพอประมาณนั้นเสียอย่างนั้น เมื่อเช่นนั้นบัณฑิตเมื่อเห็นสุขอันไพบูลย์นั้นโดยชอบ ก็พึงสละสุขพอประมาณนั้นเสีย
ทำมัน
ในการธรรมเทศนา
มันมาเรียกด้วยนะ
ชนเป็นอันมาก
มาเรียกด้วยนะกลัว
บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องอุปกรรมของพระองค์
ไปนู่นแล้ว
จบ เทศนาปริโยสาเน ก็พระธรรมเทศนานี้ ก็มีคำสอนเรื่องการแสวงหาความสุขของท่านทั้งหลาย ที่เป็นแบบฉบับของพระพุทธเจ้าในอดีต ที่มีให้ได้รับฟังอยู่ในปัจจุบันนี้ แต่จะมีกี่คนที่จะได้ผลของความสุขอย่างแท้จริง ดังพรรณนาในพระคาถาที่เฉลยไว้ว่า ทำอุโบสถอยู่บ้าง ให้ทานอยู่บ้าง เพื่อสุขไพบูลย์ ก็จะเห็นว่า
หัวใจจะวาย
เรื่องความสุขที่พระองค์ให้แสวงหานี้
เออกลัว
ก็มีอยู่สามประการ
ถ้าพี่กลายเป็นตัวเก่งขนาดนั้นแล้วก็
พี่กลัวมาก
มีการให้ทาน
ตัวใหญ่
กลัวมาก
เพื่อกำจัดความตระหนี่ รักษาศีล
เมื่อกี้ที่ไปสงบแล้วนะ
เพื่อฝึกหัดกายวาจาให้เรียบร้อย
กลัวมาก
และเจริญจิตตภาวนาเพื่อ ขัดเกลาจิตใจ เพื่อให้ชีวิตจะได้มีตัวช่วย ดังอย่างที่ท่านว่า
ใจจะวาย
ทานนั้นก็ให้ ศีลก็รักษา มีทั้งศีลห้าและศีลอุโบสถ ภาวนานั้นก็เจริญ คือภาวนาว่า เราจะให้ทานบ่อยๆ จะมากจะน้อยก็จะให้ดีให้ดี เราจะรักษาศีลให้บ่อยๆ จะมากจะน้อยก็รักษาให้ดีให้ดี เราทำงานก็ภาวนาว่าจะทำบ่อยๆ จะมากจะน้อยก็จะทำให้ดีให้ดี เป็นต้น ทั้งก่อนทำ ขณะที่ทำ และหลังจากทำ ให้มีอยู่ในใจเสมอๆทั้งสามประการ ดังว่ามานี้ เราก็เป็นคนที่ได้สร้างเหตุแห่งความสุขตลอดเวลา
บินค้างเมื่อไหร่จะบิน
มาแล้วเรียกด้วยนะ
ทั้งสุขทาง
ถ้าบิน
กลัว
โลกและสุขทางธรรม
ก็ไปแรก
ฉะนั้น ในวาระโอกาสอันเป็นมงคลที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาวัดในวันนี้ ซึ่งเป็นเดือนแห่งวันแม่แห่งชาติด้วย ได้ฟังเรื่องของการสละความสุขอันเล็กน้อย เพื่อความสุขอันไพบูลย์ด้วย เพื่อจะได้ประสบพบกับความสุขที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพจึงขออัญเชิญคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยอันศักดิ์สิทธิ์ได้มาประสิทธิ์ประสาทให้ท่านทั้งหลาย ได้มีอายุ มีวรรณะ มีสุขะ มีพละ มีโอกาสได้มาศึกษาและปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆ จะมากจะน้อย ก็ให้ได้ทำอย่างดี